สวัสดีครับ รถไถคือครับ ร้าน Kaset idea มื้อนี้จะมารีวิว หลังจากประกอบเสร็จทุกขั้นตอนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้รื้อแต่ง รื้อเกียร์ แต่งทำสีครับ คันนี้ก็รุ่น 03 ครับ ผานหน้าผานหลัง ตอนนี้ก็ช่างก็รื้อได้ไปบางส่วน รื้อทำสีครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 15.5 สตาร์ทกุญแจ เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ช่างกำลังแต่งเกียร์เพื่อความสวยงามครับ ครับ เดี๋ยวทำสีเสร็จ เดี๋ยวกลับมารีวิวให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง